สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียนค่ะ ตลอดจนความเคลื่อนไหวภาวะตลาดหุ้นนะคะ ในรอบสัปดาห์ ตัวเลขเศรษฐกิจ คอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศค่ะ ข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดและเป็นประเด็นร้อนนะคะ เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชม คุณฟังเป็นประจำในทุกๆวันศุกร์ค่ะ วันนี้พบกันนะคะ ศุกร์ที่สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดิฉันอนุภาสิริรวงค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ได้ผ่านทางช่องทางช่อง YouTube หุ้น Insight นะคะ และทางช่องทาง Facebook หุ้น Insight ด้วยเช่นกันค่ะ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยค่ะ เริ่มอัปเดตกันเลยนะคะ กับตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้นะคะภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้ก็เข้าสู่โหมดของการพักฐานบ้างค่ะ หลังจากที่ขึ้นมาทดสอบจิตวิทยาที่สำคัญบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะ รวมทั้งขาดปัจจัยใหม่ๆเข้ามากระตุ้นตลาดด้วยนะคะ ทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกค่ะ นักลงทุนก็รอติดตามค่ะในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ และ พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐยุโรปและจีนนะคะ ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่จะบ่งชี้ถึงการดำเนินการดำเนินนโยบายทางการเงินของเฟดนั่นเองค่ะด้านปัจจัยภายในนะคะ นักลงทุนก็รอติดตามการตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะคะ ส่วนเรื่องของทิศทางฟันโฟลนะคะ ก็ถือว่าเป็นแรงหนุนของตลาดหุ้นไทยนะคะ มีการเข้ามาซื้อของนักลงทุนต่างชาติอย่างต่อเนื่องในระยะนี้ค่ะ ขณะที่สัปดาห์นี้เองนะคะ มีปัจจัยบวกนะคะ จาก งาน Thailand Focus สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งจัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ งานนี้มีผู้บริหารจากภาครัฐ ภาคธุรกิจนะคะ ตลาดเงินตลาดทุนค่ะร่วมให้ข้อมูลเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ลงทุนสถาบันต่างชาตินะคะ โดยปีนี้ค่ะก็มีบริษัทจดทะเบียนกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม บริษัทนำเสนอข้อมูลการดำเนินธุรกิจแก่ผู้ลงทุนสถาบันนะคะ ซึ่งงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ค่ะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคม หกเจ็ด นะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายนั่นเองค่ะ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ที่เกิดขึ้นในงาน Thailand Focus สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่เราหยิบยกมาฝากกันค่ะ มีเรื่องของ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ได้มีการให้ข้อมูลนะคะ โดยเปิดเผยว่ามีหลากหลายนโยบายค่ะ ที่จะช่วยให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้าต่อไปข้างหน้านะคะ และรอให้รัฐบาลใหม่เข้ามาผลักดันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดตั้งกองทุนไทย อี เอส จี การจัดตั้งกองทุนวายุภักษ์ค่ะ และโครงการ Digital Wallet นะคะ คาดว่าจะแจกรอบแรกภายในเดือนกันยายน หกเจ็ด นี้ค่ะ ด้านของการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ นะคะ จะมีการดึงการลงทุนใหม่มาสร้างการเติบโตในอนาคตค่ะ มีระบบค้ำประกันรูปแบบใหม่ที่กำลังเตรียมเสนอคอรอมอชุดใหม่ด้วยนะคะ และมีการที่จะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางทางการเงินในภูมิภาคนะคะ ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการจัดตั้งคณะทำงานแก้ไขร่างกฎหมายค่ะ นอกจากนี้นะคะมีเรื่องของ Entertainment Complex นะคะ ก็อยู่ระหว่างการรับฟังความเห็นในการจัดทำร่างพรบนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของค่าเงินบาทไปดูแวะไปดูกันสักนิดค่ะ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ก็มีการให้คอมเมนต์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินบาทนะคะ ว่าช่วงนี้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นและผันผวนเร็วนะคะ แต่ถ้าเทียบกับต้นปี หกเจ็ด ค่ะ ค่าเงินบาทยังคงทรงตัว ปัจจัยหลักนะคะ จากเงินดอลลาร์อ่อนค่าค่ะ หลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณชัดเจนในการลดดอกเบี้ยนะคะ แต่การแข็งค่าของเงินบาทใกล้เคียงกับสกุลเงินของมาเลเซีย อินโดนีเซีย และไทยก็เจอปัญหาเรื่องของราคาทองปรับขึ้นค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ค่ะ รายงานตัวเลขการส่งออกของไทยเดือนกรกฎาคมนะคะ อยู่ที่ระดับ สองจุดห้าเจ็ด หมื่นล้านเหรียญค่ะ เพิ่มขึ้น สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ดีกว่าตลาดคาดไว้มากที่ หกจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ โดยแรงหนุนก็มาจากการกลับมาขยายตัวของกลุ่มสินค้าเกษตรนะคะ ยางพารา ข้าว ไก่สด ไก่แปรรูปค่ะ และสินค้าอุตสาหกรรมค่ะ อาหารสัตว์เลี้ยง อาหารทะเลกระป๋อง ผสานกับกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมยังคงเติบโตเติบโตเป็นเดือนที่สี่ติดต่อกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ เครื่องปรับอากาศ ส่วนตัวเลขนำเข้าไทยนะคะ เพิ่มขึ้น สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year ดีกว่าคาดที่ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ ส่งผลให้ดุลการค้าเดือนกรกฎาคมนะคะ ขาดดุล หนึ่งจุดสามแปด พันล้านเหรียญค่ะ มาที่ฝั่งบริษัทจดทะเบียนกันบ้างนะคะ มาที่ ยู เอ ซี ค่ะ แย้มผลงานไตรมาสที่สี่สดใสนะคะ หลังเตรียมบุ๊กรายได้จากการขายหุ้น บี บี จี ไอ บี ไอ สามร้อยเจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ ล้านบาทค่ะ นายชัชพลประสบโชคค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท ยู เอ ซี Global จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า ยู เอ ซี ค่ะ เปิดเผยถึงภาพรวมการดำเนินงานการดำเนินธุรกิจในช่วงครึ่งหลังของปี หกเจ็ด นะคะว่าบริษัทยังคงเดินหน้าและพัฒนาโครงการที่มีอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ อาทิโครงการโรงไฟฟ้าภูผาม่าน เตรียมที่จะ ซี โอ ดี นะคะ เครื่อง Generator สอง กำลังการผลิต หนึ่งจุดห้า เมกะวัตต์ ในไตรมาสที่ สามทับหกเจ็ด ค่ะ ส่วนโครงการ ซี วาย ซี นะคะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ร่วมทุนระหว่าง ยู เอ ซี Energy จำกัดนะคะ เพื่อดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและจำหน่าย อาร์ ดี เอฟ สาม ในสหรัฐอินโดนีเซีย กำลังการผลิต สี่หมื่น ตันต่อปีค่ะ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างโรงงานนะคะ และคาดว่าจะ ซี โอ ดี ภายในปี หกเจ็ด ค่ะ อีกทั้งนะคะ คาดว่าจะสามารถรับรู้รายได้จากการขายหุ้นสามัญในบริษัท บี บี จี ไอ Biodiesel จำกัดนะคะ หรือว่า บี บี จี ไอ บี ไอ ค่ะ จำนวน แปดแส นสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หุ้นนะคะ คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชน หรือ บี บี จี ไอ ค่ะ มูลค่ารวม สามร้อยเจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ ล้านบาท เพื่อปรับโครงสร้างธุรกิจให้สอดคล้องกับแผนธุรกิจ และกลยุทธ์ของบริษัทในอนาคตที่มุ่งเน้นการลงทุนในธุรกิจที่สร้างการเติบโตที่ยั่งยืน ในรูปแบบเศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อสร้างความมั่นคงและผลตอบแทนให้บริษัทให้กับบริษัทได้ในระยะยาวค่ะ มาที่กันกุลกันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะ กันกุลเซ็นสัญญาสนับสนุนทางการเงินกับ Exim Bank ค่ะ ในวงเงิน สองจุดสามสอง พันล้านบาทค่ะ ดร.สมบูรณ์เอื้ออัชชาสายค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกันกุล เอนจิเนียริ่ง จำกัดมหาชนหรือกันกุลนะคะ เปิดเผยว่าบริษัทได้ร่วมลงนามในสัญญาสนับสนุนทางการเงินของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank นะคะ จำนวน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ เพื่อสนับสนุนการลงทุนในธุรกิจพลังงานทดแทนสำหรับการติดตั้งระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคา หรือ Rooftop พี วี System ของกลุ่มบริษัทกันกุลค่ะ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียวและการพัฒนาอย่างยั่งยืน ดร.สมบูรณ์กล่าวว่านะคะ กลุ่มบริษัทเป็นผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนและระบบไฟฟ้า ซึ่งไม่เพียงนำมาซึ่งผลตอบแทนทางการเงิน แต่ยังก่อให้เกิดผลตอบแทนด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมค่ะ ซึ่งในอนาคตกลุ่มกันกุลนะคะ มีแผนพัฒนาโครงการพลังงานทดแทนทั้งในและต่างประเทศเพิ่มเติม การสนับสนุนวงเงินสินเชื่อจาก Exim Bank ในครั้งนี้ค่ะ ถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะผลักดันให้ธุรกิจพลังงานทดแทนของกันกุลดำเนินการได้สำเร็จตามแผนที่วางไว้ นอกจากนี้นะคะ เป็นการเพิ่มศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถทางด้านการแข่งขันได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซี อี โอ ของกันกุลนะคะ ยังกล่าวอีกค่ะว่าบริษัทยังคงเดินหน้านะคะ ยังตั้งเป้าหมายการเติบโตในช่วง สามถึงห้า ปีไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ จากการพัฒนาโครงการพลังงานทดแทนที่ได้ลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วกว่า แปดร้อยสามสิบสอง เมกะวัตต์นะคะ รวมถึงโครงการพลังงานทดแทนทั้งในและต่างประเทศที่จะเพิ่มเติมในอนาคต นอกจากนี้ยังมีส่วนของงานในมือที่รอรับรู้รายได้หรือ แบ็คล็อก งานขายอุปกรณ์ระบบไฟฟ้า งานบริการก่อสร้างที่มีอยู่กว่า ห้าพัน ล้านที่ช่วยสนับสนุนค่ะ มาต่อกันที่ ที อี จี เอช บ้างค่ะ มั่นใจยอดขายยางแท่งปี หกเจ็ด ทำ all time high ค่ะ คิว สาม บุ๊กรายได้ขายไบโอแก๊ส จี จี ซี ค่ะ นางสาวศินีนุชโกกนุธาพร กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยอีสเทิร์นกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือว่า ที อี จี เอช ค่ะ เปิดเผยว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานของบริษัทในครึ่งหลังของปี หกเจ็ด นะคะ คาดว่าจะเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ตอกย้ำการเข้าสู่โหมดการเติบโตรอบใหม่นะคะ หรือว่า Sustainability to Profitability ค่ะ จากยอดขายยางแท่งที่เร่งตัวมากขึ้น โดยเฉพาะจากปริมาณยางแท่ง อี ยู ดี อาร์ ซึ่งเป็นสินค้า High Margin มีออเดอร์เข้ามามากขึ้น โดยบริษัทตั้งเป้าปริมาณการขายยาง อี ยู ดี อาร์ เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการขายทั้งหมดค่ะ ทั้งนี้ประเมินว่ายอดขายของยางแท่งในปี สองห้าหกเจ็ด จะเติบโตได้ระดับไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาที่มียอดขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ตัน และคาดว่าจะสามารถทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริษัทจะเริ่มรับรู้รายได้ค่ะ จากการขายก๊าซชีวภาพหรือไบโอแก๊ส จากการที่บริษัท ไทยอีสเทิร์นไบโอพาวเวอร์ จำกัดนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ ที อี จี เอช ค่ะ ขายให้กับบริษัท Global Green Chemical จำกัดมหาชนหรือ จี จี ซี จำนวน สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะ ส่งตรงทางท่อถึงตัวโรงงาน จี จี ซี ในจังหวัดชลบุรีค่ะ มูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งจะผูกสัญญา เจ็ด ปีนะคะ โดยพร้อมซื้อขายภายในเดือนตุลาคม หกเจ็ด นี้ค่ะ บริษัทเตรียมจะเดินเครื่องผลิตเชิงพาณิชย์ ซี โอ ดี นะคะ ผลิตก๊าซชีวภาพโซนที่ สาม เฟสที่ สอง ในครึ่งปีหลังของปี หกแปด ด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้สามารถรับกากอินทรีย์เพิ่มขึ้นอีกวันละ เก้าร้อย ตันนะคะ และผลิตก๊าซชีวภาพได้เพิ่มขึ้นอีกวันละ เก้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรค่ะ ซึ่งมีลูกค้าหลายรายที่ความสนใจเข้ามาเจรจา เนื่องจากเป็นก๊าซชีวภาพ ซึ่งเป็นพลังงานสีเขียวนะคะ สามารถช่วยในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนขององค์กรต่างๆได้ค่ะ กรรมการผู้จัดการของ ที อี จี เอช ยังกล่าวอีกนะคะ ว่าในส่วนของธุรกิจน้ำมันปาล์มดิบค่ะ โครงการติดตั้งหม้อต้มไอน้ำนะคะ และหม้อนึ่งต่อเนื่อง จะพร้อมเดินเครื่องในไตรมาสที่ สี่ ของปี หกเจ็ด และบริษัทก็อยู่ระหว่างการศึกษาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับ อุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มดิบด้วยนะคะ เช่นสกินแคร์ และการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้จากกระบวนการผลิต เพื่อการเติบโตที่แข็งแกร่งและยั่งยืนในอนาคตนั่นเองค่ะ ปิดท้ายกันนะคะกับ พี เอ็ม ซี ค่ะ หุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่นะคะ เปิดจองซื้อ ไอ พี โอ วันแรกนะคะ ประเดิมผู้ถือหุ้นซิลิก ใช้สิทธิ์จองซื้อคึกคักค่ะ ตอกย้ำผู้นำผลิตภัณฑ์สติกเกอร์ระดับอาเซียนค่ะ บริษัท พี เอ็ม ซี Label Material จำกัดมหาชนนะคะ หรือ พี เอ็ม ซี ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สติกเกอร์หรือฉลากกาวรายใหญ่ของประเทศนะคะ ลงสนามเปิดจองหุ้น ไอ พี โอ จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ดสอง ล้านหุ้นค่ะ ในราคาเสนอขาย ไอ พี โอ ที่หุ้นละ หนึ่งจุดแปดสอง บาทนะคะ หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ เป็นวันแรกในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ โดยให้สิทธิ์จัดสรรแก่ผู้ถือหุ้นของ ซิลิคคาฟ จำกัดมหาชนหรือ ซิลิก ซึ่งเป็นบริษัทแม่นะคะ จำนวน สามสิบสี่ล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน หุ้น ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ สิงหาคม และ สอง กันยายน และสำหรับนักลงทุนทั่วไปนะคะ จองซื้อวันที่ สามถึงห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ผู้บริหารของ เอ็ม พี ซี นะคะ นายเอกสุวัฒนพิมพ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท พี เอ็ม ซี Label Material จำกัดมหาชนหรือ พี เอ็ม ซี ก็เปิดเผยนะคะว่า พี เอ็ม ซี ได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมของ ซิลิคคาร์ฟ นะคะ ที่เชื่อมั่นในศักยภาพของบริษัท โดย พี เอ็ม ซี ค่ะ เป็นผู้นำในธุรกิจผลิตและจำหน่ายสติกเกอร์เปล่านะคะ ซึ่งครองตลาดมาเป็นอันดับท็อป ห้า ของประเทศ และโอกาสในการเติบโตในภูมิภาคอาเซียนค่ะ พี เอ็ม ซี พร้อมจะก้าวสู่การเป็นผู้นำในตลาดสติกเกอร์เปล่าพร้อมสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ถือหุ้นในระยะยาวนะคะทางด้านของนางรัชดาเกียวประตินนท์ค่ะกรรมการผู้จัดการฝ่ายวานิชธนกิจสองบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชนในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนกล่าวเสริมนะคะว่าการกำหนดราคา ไอ พี โอ ที่ หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ต่อหุ้นนะคะคิดเป็นอัตราส่วนต่อราคาต่อกำไรสุทธิต่อหุ้นค่ะเท่ากับ สิบสองจุดหนึ่งแปด เท่านะคะและ สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ เท่าค่ะ เป็นราคาที่สะท้อนถึงปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งและโอกาสในการเติบโตภายหลังการขยายกำลังการผลิตของบริษัททำให้การเปิดจองซื้อในวันแรกนะคะจากผู้ถือหุ้นของซิลิกนะคะก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะที่ได้รับสิทธิ์จัดสรรให้ทำให้มีการตอบรับอย่างคึกคักนั่นเองค่ะ ค่ะนี่ก็คือข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนนะคะตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์ค่ะแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจคอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจที่เรานำมาอัปเดตกันในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามาติดตามข่าวสารกับข่าวเด็ดสุดสัปดาห์กันต่อนะคะในแวดวงตลาดเงินตลาดทุนค่ะวันนี้นะคะรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่นะคะในวันศุกร์หน้าเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณแบบนี้ค่ะวันนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ